สวัสดีครับนี่ช่างคิมนะครับ วันนี้ช่างคิมมีเทคนิคนิดนึงนะครับเกี่ยวกับบานหลังนะครับที่ว่าน้ำมันชอบเข้าข้างหลังนะครับ เข้าแล้วมันเวลามันเปิดรถบางรุ่นอาจจะมีไฟโชว์หรือไม่ก็อาจจะล็อกไม่ได้นะครับ วันนี้ช่างคิมมีเคล็ดลับนิดนึงนะครับมาแบ่งปัน บางท่านก็อาจจะรู้แล้วนะครับบางท่านก็อาจจะยังไม่รู้นะครับ ก็เดี๋ยวรอ ติดตามชมก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวช่างคิมต้องลอกฟิล์มก่อน สักครู่นะครับผม อันนี้นะครับอันนี้คือฝอยฝอยขัดหม้อที่ช่างคิมเคยบอกนะครับมันจะเป็นฝอยของ สาม เอ็ม นะครับเวลาเรา ใช้ถูบริเวณกระจกกระจกมันจะไม่เป็นรอยนะครับ มันจะทำให้พวกกาวที่ติดเส้นไล่ฝ้ามันออกดีนะครับ วิธีการใช้ก็คือ ถูวนนะครับ วนอย่างนี้นะครับ วนไปเรื่อยๆนะครับผม วนจนอ้วกแตกนะครับ นี่ครับ นะ เออไฟกระบอกเทคนิควะผมก็ได้มาปล่อย เออ อย่างนี้นะครับเราต้องถูวนนะครับ เน้นตรง เน้นตรงโลโก้นะครับโลโก้ Honda แล้วก็พวกเส้นนะครับแล้วก็ตามขอบนี้นะครับ ตามขอบพวกนี้เวลาเราติดฟิล์มเราจะเกยเข้ามาอย่างนี้นะครับ คิดไปซะๆไม่ได้ยินหรอก ครับผม นี่บานหลังนะครับ แต่ว่ารถห้าประตู มันจะมีไอ้ตัวนี้อยู่สองข้างนะครับ มันจะเป็นรูระบายน้ำนะครับ เป็น Honda ซี อาร์ วี นะครับเราจะถอดยังไงนะครับเราหมุนนะครับหมุนออกมาปั๊บ จะเป็นรูระบายน้ำนะครับ หมุนออกมา ตามเข็มนาฬิกานะครับว้ามันจะเป็นรูอย่างเงี้ยครับน้ำจะออกมาตรงนี้นะครับสองข้างนะครับ เวลาเราฉีดน้ำเข้าไปเวลาเราปิดฝากระโปรงลงไปน้ำมันจะออกรูนี้นะครับถ้าเราปิดอยู่น้ำมันจะไม่ขังนะครับแต่ถ้าเราเปิดรูนี้มันจะระบายนะครับ ไอ้พวกฝากระโปรงอัตโนมัติพวกกรพวกนี้ครับมันจะทำงานได้ปกตินะครับ อ่า ลองดูนะครับเวลาเราฉีดน้ำน้ำมันจะไหลลงมามากน้อยแค่ไหนนะครับ ตรงนี้นะครับ ซี อาร์ วี นะครับ ตอนนี้กำลังต่อยกันอยู่นะครับสักครู่ครับผม